สอบถามอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ ขณะนั่งอะค่ะก็ ทำความรู้สึกตัว ดูรู้ลมหายใจตอนนี้ขณะที่อาจารย์กำลังบรรยายธรรมเกี่ยวกับกายคตาสติที่เกี่ยวกับ อสุภกรรมฐานนะคะท่านเกี่ยวกับ อาการ30อาการ32เนี่ย ขณะที่นะจิตเรามันไป เห็นนึกภาพตามที่อาจารย์บรรยายอะค่ะ ตรงเนี้ย แล้วอย่างเงี้ยเราต้อง เราถูกไหมคะอาจารย์เพราะว่า คือเราจะทิ้งไอ้การที่เราดูความรู้สึกตัวเราอะ แต่จิตเราเนี่ยไปจับเห็นภาพนึกถึงตามที่อาจารย์พูดเช่นเห็นแบบ เห็นหนองที่อาจารย์พูดเห็น ร่างกายเนี่ยมันแต่ละจุดแต่ละจุดของอวัยวะเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิดเพราะอะไรเพราะว่า คำว่าสติปัฏฐานก็คือ ฐานของจิต ที่จะต้องอาศัยสติเป็นฐานนะตอนนี้เนี่ยพอเราไปพิจารณากายเนี่ยก็คือกายสติเนี่ยจิตเราก็ไปอยู่ที่กายเนี่ยไม่ผิด นะแต่พอเราพบธรรมรู้เห็นธรรมเนี่ยเราสามารถแยกจิตออกจากกายจากอารมณ์ได้เนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ พิจารณาไปในขณะที่มีความรู้สึกตัวได้ นะ มันจะอะไร enhance หรือว่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง มันทำได้จริงๆมันทำได้หมายความว่าจิตก็อยู่ส่วนจิต กายอยู่ส่วนกายมันจะแยกกันแต่ว่าเราสามารถพิจารณามันได้แล้วกันนี้ นะแยกกันเหมือนเราอยู่ตรงนี้มือถืออยู่ตรงหน้าเราก็พิจารณามือถือได้ ขณะที่เราเนี่ยเราก็รู้สึกตัวอยู่ตรงนี้ นะมันทำได้ตรงนี้ไม่ผิดเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นของการพิจารณา ในขั้นเดินมานะสาธุนะสาธุ
ขอบคุณค่ะ